บทเรียนวิชาสังคมศึกษาชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ ความสำคัญของเวลากับสิ่งแวดล้อม ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สาม นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของเวลานะคะ เวลากับความสำคัญของเวลากับประวัติศาสตร์นะคะ ว่าเวลามีความสำคัญอย่างไรบ้างนะคะ ความสำคัญของเวลากับประวัติศาสตร์นะคะ เวลาทำให้รู้ว่าเหตุการณ์ต่างๆนะคะ เกิดขึ้นเมื่อใดนะคะ ทำให้เข้าใจความสัมพันธ์ของเหตุการณ์ได้นะคะ ประวัติศาสตร์ก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เกิดขึ้นในอดีตแล้วนะคะ อย่างเช่นเมื่อเช้านักเรียน กินข้าวมาโรงเรียนใช่ไหมคะ อันนั้นเรียกว่าผ่านไปเป็นประวัติศาสตร์แล้วนะคะ เป็นอดีตไปแล้วนะคะ นักเรียนกินข้าวเมื่อเช้า และถ้าเกิดว่านักเรียนอยากจะไปเล่าให้เพื่อนฟังว่านักเรียนกินข้าว นักเรียนต้องใส่ช่วงเวลาเข้าไปด้วยถูกไหมคะ ถ้านักเรียนบอกว่านักเรียนกินข้าวเฉยๆ เพื่อนก็ก็กินข้าวไง ก็ไม่รู้ว่ากินข้าวแล้วยังไง นักเรียนจะบอกเพื่อนว่ากินข้าวเมื่อเช้าก่อนมาโรงเรียนตอนเจ็ดโมงเช้า อ่า เราก็ใส่เวลาไปด้วย เจ็ดโมงเช้าวันที่ อ่ะ อันนี้ก็จะได้เข้าใจได้ลึกขึ้นนะคะ ว่าอยู่ในช่วง ช่วงเวลาไหนนะคะ วันที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นความสำคัญของเวลาถูกไหมคะ ทำให้เข้าใจเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ว่าเกิดขึ้นเมื่อใด อย่างเช่นเรื่องราวในประวัติศาสตร์ในสมัยก่อนนะคะ ก็จะมีการใส่ช่วงเวลานะคะ ลงไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการศึกษานะคะ แล้วก็เปรียบเทียบความสัมพันธ์ของเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกันด้วยนะคะ การศึกษาประวัติศาสตร์นะคะ จะมีความเกี่ยวข้องกับเวลานะคะ เพราะว่าประวัติศาสตร์เป็นการศึกษาเรื่องราวในอดีตของมนุษย์นะคะ โดยนัก โดยศึกษาว่ามนุษย์มีวิถีชีวิตอย่างไรนะคะ มีความคิดอย่างไรบ้าง มีผลงานด้านใดบ้างนะคะ แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานนั้นนะคะ ได้มีผลกระทบต่อการพัฒนาของมนุษย์ในอดีตและปัจจุบันนะคะ อย่างไรบ้างนะคะ จึงอาจจะกล่าวได้ว่านะคะ การดำเนินชีวิตด้านต่างๆของมนุษย์อยู่ภายใต้เงื่อนไขของเวลาโดยตลอดเลย แต่การที่มนุษย์สามารถที่จะสื่อสารกันได้นะคะ เรื่องของเวลาก็เพราะมนุษย์มีความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับระบบของการบอกเวลาตรงกันนะคะ เพราะว่าเวลาของคนนะคะ คนในแต่ละประเทศนะคะ ก็จะมีเวลาที่ตรงกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงสื่อสารกันได้นะคะ ในสมัยประวัติศาสตร์นะคะ ประวัติศาสตร์ไทยมีระยะ เวลาหลายร้อยปีนะคะ และเกิดเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญมากมายเลยนะคะ นักประวัติศาสตร์นะคะ ก็เลยจึงกำหนดช่วงเวลาแล้วก็ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ขึ้นนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการจดจำนะคะ เพื่อให้เข้าใจเหตุการณ์ตรงกันนะคะ แล้วก็เพื่อให้รู้ถึงลักษณะเด่นนะคะของยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นั้นๆนะคะ ตลอดจนให้ความสำคัญต่อปีศักราชนะคะ โดยกำหนดเวลาเป็นพุทธศักราชหรือว่าพศนะคะ จุลศักราชหรือจศเป็นต้นนะคะ อันนี้เป็นการกำหนดพศขึ้นนะคะ การนับนะคะหรือการเทียบศักราชในประวัติศาสตร์ไทยนะคะ การนับศักราชนะคะแบบไทยมีอยู่หลายแบบนะคะ ซึ่งสามารถที่จะแบ่งได้ดังนี้นะคะ พุทธศักราชนะคะหรือพศนะคะ ใช้กันอย่างแพร่หลายนะคะในประเทศนะคะ เช่นประเทศที่นับถือพุทธศักราช พุทธศาสนานะคะ ประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาก็จะนับถือใช้เป็นพศนะคะ เช่นไทยนะคะ ลาวนะคะ พม่านะคะ กัมพูชา โดยไทยนะคะใช้พศมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะคะ ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ แล้วก็ใช้กันอย่างแพร่หลายนะคะ ในสมัยรัชกาลที่หกนะคะ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะคะ ประเทศไทยเริ่มนับพศหนึ่งนะคะ เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันปรินิพพานไปแล้วหนึ่งปีนะคะ ก็ถึงเริ่มนับพศหนึ่งขึ้นมานั่นเองนะคะ แล้วก็มหาศักราชนะคะ หรือมศมศเป็นศักราชนะคะ ที่เริ่มใช้ในอินเดียนะคะ โดย มีพระเจ้ากนิสกะนะคะ ใช้ตั้งขึ้นนะคะ แล้วก็ต่อมาได้แพร่หลายนะคะ ไปยังดินแดนที่ได้รับอารยธรรมของอินเดียนะคะ มหาศักราชนะคะ จึงพบมากนะคะ ในจารึกสมัยสุโขทัย แล้วก็จารึกในดินแดนไทยรุ่นแรกๆนะคะ การเทียบ การเทียบมหาศักราชเป็นพศนะคะ ให้บวกด้วย หกร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ จุลศักราชหรือจศนะคะ เป็นศักราชของพม่านะคะ สมัยพุกามนะคะ ก่อนแพร่เข้ามาในดินแดนของประเทศไทยนะคะ นิยมใช้กัน ใช้ในหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ ในสมัยต่างๆ ทั้งสุโขทัย อยุธยา รัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ แล้วก็ล้านนานะคะ การเทียบจุลศักราชนะคะ เป็นพศนะคะ ให้บวกด้วย หนึ่งหนึ่ หนึ่งแปดหนึ่ง นะคะ ต่อไปรัตนโกสินทร์นะคะ หรือรศ นะคะ รศเป็นศักราชนะคะที่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ทรงมีพระราชดำรินะคะ ใช้นะคะ ให้ใช้ กลางรัชสมัยของพระองค์นะคะ โดยเริ่มนับรศหนึ่งนะคะ ในปีที่สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีนะคะ อันนี้เป็นการแบ่งแบ่งการเทียบศักราชของไทยนะคะ ต่อไปเรามาดูอันนี้ ทศวรรษนะคะ ศตวรรษ สหัสวรรษนะคะ ทศวรรษก็คือเท่าไหร่คะ ทศวรรษก็คือในรอบ สิบ ปีนะคะ นับจากปีที่ขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์ไปจนถึงปีที่สิ้นสุดที่เลขเก้านะคะ ส่วนศตวรรษนะคะ ศตวรรษก็คือเวลาในรอบ หนึ่งร้อย ปีนะคะ ส่วนสหสหัสวรรษนะคะ ก็คือ หนึ่งพัน ปีนะคะ อันนี้เรียกว่านักเรียนอาจจะเคยได้ยินในรอบทศวรรษ ในรอบศตวรรษ ในรอบสหัส หัสวรรษนะคะ ก็จะเป็น สิบ ปี ร้อย ปี แล้วก็ หนึ่งพัน ปีนะคะ ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะคะ อันนี้เป็นยุคสมัยทางประวัติศาสตร์อ่ะ อันนี้จะเป็นเมื่อสมัยที่ยังไม่พบตัวอักษรนะคะ ก็คือสมัยก่อนประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ก็จะแบ่งได้นะคะ ก็คือจะเป็น สมัยหินนะคะ สมัยหินแล้วก็สมัยโลหะนะคะ ตอนที่ตอนนั้นเรียกว่าสมัยก่อนประวัติศาสตร์ก็จะแบ่งเป็นหลายช่วงนะคะ อันนี้คือช่วงที่ที่ยังไม่มีตัวอักษรนะคะ ยุคหินก็จะมียุคหินเก่านะคะ หินกลาง แล้วก็หินใหม่ ต่อมาเป็นยุคโลหะนะคะ ก็จะมีโลหะสำริดนะคะ แล้วก็เหล็กนะคะ สมัยต่อมาเป็นสมัยที่ เรียกว่าพบตัวอักษรแล้วนะคะ สมัยที่พบตัวอักษรแล้วก็จะมีการค้นพบศิลาจารึกหรือว่าหลักฐานจารึกต่างๆของในหลายๆประเทศหลายๆพื้นที่นะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นสมัยที่ เริ่มค้นพบตัวอักษรแล้วนะคะ สมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะ แบ่งช่วงเวลาออกเป็นสมัยหินกับสมัยโลหะ เกณฑ์การแบ่งสมัยนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับหลักฐานเครื่องมือที่ใช้นะคะ ที่ใช้ที่ค้นพบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสมัยหินนะคะ มนุษย์ใช้หินทำเครื่องมือเครื่องใช้นะคะ สมัยหินเก่านะคะ สมัยหินเก่าเป็นยังไงบ้าง สมัยหินเก่าก็คือมนุษย์ในสมัยหินเก่านะคะ ก็จะมีความเป็นอยู่แบบเร่ร่อนนะคะ ก็จะมีความอยู่แบบเร่ร่อน จะไม่มี ไม่มีบ้าน ไม่มีที่อยู่อาศัยที่แน่นอนนะคะ ยังไม่มีการปลูกสร้างบ้านเรือนนะคะ อาศัยอยู่บริเวณถ้ำนะคะ หรือเพิงผา ยังไม่ได้มีการคิดค้นการทำที่อยู่อาศัยนะคะ ในตอนนั้นยุคหิน เก็บของป่าแล้วก็ออกล่าสัตว์ป่าเป็นอาหารนะคะ เครื่องมือหินที่ใช้นะคะ จะมีลักษณะหยาบๆนะคะ ใช้ทุบตัดหรือรับนะคะ รับ เราไปสมัยหินใหม่ อ่า เมื่อกี้เป็นหินเก่านะคะ ต่อไปเรามาดูสมัยหินใหม่กันนะคะ มนุษย์ในสมัยหินใหม่เริ่ม อ่า นะคะ เริ่มตั้งหลักแหล่งนะคะ อยู่รวมกันเป็น กลุ่มเล็กๆนะคะ เริ่มมีการอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเล็กๆแล้วนะคะ เริ่มทำการเพาะปลูกแล้วก็เลี้ยงสัตว์ ไม่หาตอนหินเก่านี้จะมีการล่าสัตว์นะคะ แล้วก็หาพืชหาของป่านะคะ แต่ว่าหินใหม่จะมีการเริ่มเพาะปลูกแล้วนะคะ เพาะปลูกแล้วก็เริ่มเลี้ยงสัตว์เองนะคะ เครื่องมือเครื่องใช้นะคะ ก็จะมีการ ใช้มีการขัดคมนะคะ มีผิวเรียบนะคะ มีการปั้นภาชนะดินเผา มีการตกแต่งให้สวยงามไว้ใช้อะตอนนี้นะคะ ยุคหินใหม่นี้ก็จะมีการเริ่ม เริ่มที่จะมีภาชนะดินเผา มีการประดิษฐ์คิดค้นนะคะ ภาชนะเพื่ออที่จะใช้นะคะ ในการดำรงชีวิตแล้วนะคะ ต่อไปเป็นยุคโลหะนะคะ เป็นยุคของโลหะ โลหะมนุษย์จะเริ่มใช้โลหะเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ เมื่อกี้มนุษย์ใช้หินใช่ไหมคะ ตอนนี้มนุษย์ใช้โลหะแล้วนะคะ สมัยสำริดนะคะ มนุษย์ใช้สำริดนะคะ เป็นเครื่องมือเครื่องใช้แล้วก็อาวุธนะ สำริดเป็นโลหะผสมระหว่างทองแดงกับโลหะอื่นๆนะคะ มีความก้าวหน้านะคะในการหลอมโลหะเครื่องมือเครื่องใช้ที่มีความแข็งแรงนะคะ อันนี้เป็นสมัยสำริด ต่อไปเป็นสมัยเหล็กนะคะ สมัยเหล็กมนุษย์มีความก้าวหน้านะคะ ก้าวหน้าในการที่จะ ถลุง ถลุงแล้วก็หลอมเหล็กนะคะ หลอมเหล็กขึ้นมาใช้ นำเหล็กนะคะ มาทำเครื่องมือเครื่องใช้แล้วก็ทำอาวุธแล้วนะคะ สมัยเหล็ก สมัยโลหะ เครื่องมือเหล็กนะคะ มีความทนทานกว่าสำริดนะคะ ทำให้การเกษตรมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ มนุษย์สมัยโลหะนะคะ จะอยู่รวมกันเป็นชุมชนแล้วนะคะ ทำการล่าสัตว์เพาะปลูกแล้วก็เริ่มมีพิธีกรรมแล้ว อันนี้คือสมัย ของโลหะ ต่อไปเรามาดูสมัยของประวัติศาสตร์นะคะ อันนี้เรียกว่าสมัยประวัติศาสตร์ เมื่อกี้เป็นสมัยก่อนประวัติศาสตร์ สมัยประวัติศาสตร์ก็จะมีเริ่มมีการค้นพบตัวอักษรนะคะ เรียกว่าอักษรคูนิฟอร์มนะคะ อักษรคูนิฟอร์มเป็นตัวอักษรที่ค้นพบนะคะว่า เก่าแก่ที่สุดนะคะของชาวซูเมเรียนนะคะ อยู่ในภูมิภาคตะวันออกกลางนะคะ อันนี้คืออักษรที่ค้นพบแรกๆเลยนะคะ มนุษย์เริ่มที่จะมีตัวอักษรแล้วนะคะ อันนี้เรียกว่าตัวอักษรคูนิฟอร์ม สมัยประวัติศาสตร์นะคะ อันนี้เป็นยุคที่มนุษย์นะคะ รู้จักการประดิษฐ์ตัวอักษรนะคะ ประดิษฐ์ตัวอักษรที่จะประดิษฐ์ขึ้นมาใช้นะคะ มีการบันทึกเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆนะคะ ความเชื่อและกิจกรรมนะคะ ในชีวิตประจำวันนะคะ เป็นลายลักษณ์อักษรนะ เริ่มจะมีการ ใช้อักษร ใช้ลายลักษณ์อักษรในชีวิตประจำวันแล้วในการสื่อสารกันแล้วนะคะ มักพบอยู่ตามผนังถ้ำนะ ตามผนังถ้ำ แผ่นหิน แผ่นดินเหนียวนะคะ และก็กระดาษนะคะ กระดาษเป็นต้นนะคะ เป็นชุมชนนะคะ อยู่กันเป็นชุมชนของมนุษย์ในภูมิภาคต่างๆ ก้าวเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์นะคะ ตอนนี้เริ่มก้าวสู่สมัยประวัติศาสตร์แล้วนะคะ ในระยะเวลาไม่เท่ากันนะคะ เนื่องด้วยความสามารถของมนุษย์ในการสร้างอารยธรรมความเจริญนะคะ มีแตกต่างกันดังนี้นะคะ สมัยประวัติศาสตร์นะคะ อันนี้ในทางของ สากลนะคะ สากลก็จะ จึงแบ่งออกเป็นสามยุคนะคะ ดังนี้นะคะ ยุคก็ หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นประวัติศาสตร์นะคะ สมัยของโบราณนะคะ หนึ่งเป็นประวัติศาสตร์สมัยโบราณ โบราณนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ความเจริญของแหล่งอารยธรรมนะคะ ของเมโสโปเตเมียนะคะ อารยธรรมของ ลุ่มแม่น้ำไนล์นะคะ หรือว่าอียิปต์นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีอารยธรรมกรีกโรมันตามลำดับนะคะ จนกระทั่งสิ้นสุดลงเมื่อ เมื่อตอนกรุงโรมนะคะ ซึ่งเป็น ศูนย์กลางนะคะของอารยธรรมต่างๆนะคะ โรมันถูกตีแตกนะคะ โดยพวกอารยชนในปีพศหนึ่งพันสิบเก้านะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นสมัยโบราณ ต่อไปนะคะ เป็นประวัติศาสตร์สมัย สมัยกลางนะคะ สมัยกลาง เป็นสมัยกลางนะคะ เริ่ม ภายหลังจากที่กรุงโรมนะคะ หรือจักรวรรดิโรมันตะวันตกเนี่ยสิ้นสุดลงนะคะ จนกระทั่งปีพศ หนึ่งเก้าเก้าหก นะคะ สมัยกลางจึงสิ้นสุดลงเมื่อชนชั้นเติร์กนะคะที่ ชนชั้นเติร์กที่จะนับถือศาสนาอิสลามนะคะ ก็จะเข้าโจมตี กรุงคอนสแตนติโนเปิลนะคะ จักรวรรดิโรมันนะคะ ตะวันออก อันนี้เป็นเรื่องราวของสมัย ทางประวัติศาสตร์นะคะ ต่อไปศิลาจารึกเขาน้อยนะคะ ศิลาจารึกเขาน้อยนะคะ เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดที่พบในดินแดนของประเทศไทยนะคะ พบที่ตำบลคลองน้ำใส อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะ อันนี้ก็เป็นศิลาจารึกที่มนุษย์ค้นพบนะคะ ที่เก่าแก่ที่สุดที่ค้นพบในประเทศไทยของเรานั่นเองนะคะ ค้นพบที่จังหวัดสระแก้ว ต่อไปเป็นอักษรไฮโรกลิฟิกนะคะ อ่าอันนี้เป็นประดิษฐ์โดยชาวอียิปต์โบราณนะคะ ลักษณะเป็นอักษรภาพ เป็นภาพสลักนะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับ องค์ฟาโรห์นะคะ ราชวงศ์ แล้วก็กิจกรรมอันเกี่ยวข้องกับการปกครอง แล้วก็ศาสนา นักเรียนเห็นภาพไหมคะ ก็จะเป็นเหมือนภาพเล่าเรื่องราวต่างๆนะคะ ขององค์ฟาโรห์แห่งของอียิปต์นะคะ ต่อไปเรามาดูช่วงสมัยของไทยกันนะคะ เมื่อกี้ดูรอบโลกแล้ว ไทยนะคะก็จะมีสมัยอาณาจักรรุ่นแรกๆนะคะ เป็น นับช่วงเวลานะคะ ตั้งแต่ อาณาจักรสุโขทัยนะคะ อาณาจักรสุโขทัย อาณาจักรก็จะมีอาณาจักรอยุธยานะคะ อยุธยา รัตนโกสินทร์ สุโขทัย ธนบุรี แต่ถ้าเราจะนับจากอันดับแรกเลยค่ะ ก็จะเป็นสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี แล้วก็รัตนโกสินทร์นะคะ กรุงสุโขทัยนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง นะคะ จนถึงกรุงสุโขทัยเลยนะคะ ถูกรวมเข้ากับกรุงศรีอยุธยานะคะ ในปี สองพันหก นะคะ อันนี้คือตอนที่สุโขทัยถูกรวมกับอยุธยา อยุธยาก็เริ่มมีมาตั้งแต่พศ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม นะคะ ส่วนกรุงธนบุรีนะคะ ก็มีตั้งแต่ปีพศ สองพันสามร้อยสิบ นะคะ ส่วน กรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่พศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ปัจจุบันเรียกว่ากรุงรัตนโกสินทร์นะคะ เวลาที่คุณครูถามหรือว่ามีในข้อสอบนะคะ ว่าตอนนี้เราอยู่เรียกว่าเป็นสมัยของกรุงอะไรนะคะ ก็คือกรุงรัตนโกสินทร์ สมัยรัตนโกสินทร์นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดู สมัยรัตนโกสินทร์นะคะ ตอนต้นตั้งแต่ปีพศ สองพันสามร้อย นะคะ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นะคะ จนถึงอันนี้คือตอนต้นนะคะ จนถึงพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ อยู่ในช่วงสามรัชกาลแรกนะคะ เป็นช่วงการฟื้นฟูอาณาจักรนะคะ ในด้านการปกป้องกันนะคะ ป้องกันบ้านเมืองเศรษฐกิจ ศิลปะวัฒนธรรม แล้วก็พระพุทธศาสนานะคะ สมัยรัตนโกสินทร์เป็นยุคปรับปรุงแล้วก็ปฏิรูปประเทศนะคะ อันนี้คือยุคปรับปรุงปฏิรูปประเทศก็จะตั้งแต่ปีพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ ถึงปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ เป็นช่วงที่มีการติดต่อกับต่างชาตินะคะ มีการปรับปรุงประเทศให้ทันสมัยนะคะ แบบชาวตะวันตกนะคะ จึง จนถึงมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะคะ ประเทศไทยมาเปลี่ยนมาใช้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ ต่อมาเป็นประชาธิปไตยนะคะ ตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึงปัจจุบันนี้นะคะ ยังเป็น เรียกว่าเป็นการปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอยู่นะคะ ช่วงสมัยนะคะ เรามาดูสมัย การเริ่มต้นรัตนโกสินทร์นะคะ ก็เป็นพศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เข้าสู่สมัยรัตนโกสินทร์ยุคปรับปรุงและก็ยุคปฏิรูปประเทศนะคะ ก็จะเป็นปีพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ ต่อไปเป็นการเปลี่ยนแปลงสู่สมัยประชาธิปไตยนะคะ คือปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หลักฐานของท้องถิ่นนะคะ อันนี้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ ข้างบนเลยนะคะ ข้างบนก็จะมีเป็นเครื่องปั้นดินเผานะคะ สิ่งที่พบ สิ่งที่ค้นพบนะคะ ว่าเป็น ชิ้นส่วนของ ใช้เครื่องมือเครื่องใช้ของมนุษย์ในสมัยประวัติศาสตร์นะคะ ก็เรียกว่าเป็นหลักฐานชั้นต้นนะคะ ส่วนหลักฐานชั้นรองนะคะ หลักฐานชั้นรองก็จะเป็นหนังสือเรื่องเล่านะคะ เป็นหนังสือเป็นเรื่องเล่า เป็น หนังสือที่อาจจะมีคนเรียบเรียงไว้นะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นหลักฐานชั้นรอง เพื่อให้เราใช้ในการที่จะประกอบประกอบการศึกษา ศึกษาเรื่องราวในประวัติศาสตร์นะคะ หนังสือเรื่องเล่าเป็นชั้นรองนะคะ ชั้นต้นก็คือหลักฐานที่พบในสถานที่จริงๆนะคะ หลักฐานชั้นต้นนะคะ <coughs> หลักฐาน ในช่วงเวลาเดียวกับเหตุการณ์ เช่น บันทึกของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ หนังสือพิมพ์ รูปถ่าย สิ่งของเป็นต้นนะคะ หลักฐานชั้นต้นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์นะคะ สิ่งที่อยู่ในเหตุการณ์อาจจะเป็นคนที่บุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์ หรือสิ่งของที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นๆนะคะ ต่อมานะคะเป็นหลักฐานชั้นรองนะคะ หลักฐานชั้นรองนะคะก็จะมี ที่เขียนรวบรวมขึ้นนะคะ ภายหลังเหตุการณ์อันนี้พอเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วนะคะ ก็จึง มีการบันทึกขึ้นมานะคะ โดยผู้เขียนนะคะ เขียนขึ้นจากการศึกษาหลักฐานชั้นต้นนะผู้เขียนมีการศึกษาหลักฐานชั้นต้นก่อนนะคะ ถึงเอามาเขียนนะคะ อันนี้เรียกว่าหลักฐานชั้นรองนะคะ มีความน่าเชื่อถือน้อยกว่าหลักฐานชั้นต้นนะคะ เพราะว่าได้เขียนขึ้นภายหลังจากเหตุการณ์นั้นๆนะคะ แต่หลักฐานชั้นรองสามารถค้นคว้าได้สะดวกกว่าหลักฐานชั้นต้นนะคะ หลักฐานชั้นรองจะเป็นหลักฐานที่มีคนเขียนขึ้นเรียบเรียงรวบรวมข้อมูลไว้อย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาหลักฐานชั้นต้นนะคะ ในการค้นคว้าประวัติศาสตร์ ความเป็นมาของท้องถิ่นนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับสถานที่สำคัญ สถานที่สำคัญต่างๆ เช่นวัด สถานที่ ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะคะ หนังสือพิมพ์นะคะ สิ่งพิมพ์ต่างๆนะคะ เห็นไหมเป็นภาพถ่ายหรือสิ่งของต่างๆที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นหลักฐานชั้นต้นนะคะ ในการค้นคว้าประวัติศาสตร์นะคะ ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของท้องถิ่น เช่นท้องถิ่นของนักเรียนนะคะ นักเรียนก็อาจจะศึกษาได้จากสถานที่สำคัญนะคะ สิ่งพิมพ์รูปถ่ายหรือสิ่งของต่างๆที่ยังหลงเหลืออยู่นะคะ หลักฐานชั้นรองในการค้นคว้า ความเป็นมา ของท้องถิ่นนะคะ ประวัติความเป็นมาของท้องถิ่น ก็จะเป็น ตำนานนะคะ ตำนานก็คือ เรื่องเล่าต่อๆกันมานะคะ เรื่องราวเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตามการแต่งเติม แต่งเติมของผู้เล่านะคะ หรือตามความทรงจำของผู้เล่า บางตำนานอาจถูกบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรหลังจากการแต่งขึ้นนะคะ ไม่มีการระบุช่วงเวลาที่แน่นอนนะคะ เรื่องที่อยู่ในตำนานมักมีเรื่องของสิ่งเหนือธรรมชาติด้วยนะคะ ไม่ควรเชื่อเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะในตำนานเราอาจจะเชื่ออาจจะมีบางเรื่องที่เชื่อได้ แต่บางเรื่องอาจจะอาจจะยังไม่เชื่อนะคะ ต้องรอให้มีหลักฐานที่แน่ชัดซะก่อนนะคะ อันนี้เป็นเรียกว่าตำนาน ต่อไปเป็นหนังสือนะคะ หนังสือนักเรียน มีทั้งเขียนโดยหน่วยงานราชการนะคะ แล้วก็บุคคลทั่วไปที่เขียนขึ้นนะคะ หรือหนังสือที่เกี่ยวข้องกับท้องถิ่นนะคะ ทำให้เราค้นคว้าได้อย่างสะดวกนะคะ อันนี้คือหลักฐานชั้นรอง มีตำนานกับหนังสือนะคะตำนานก็อาจจะเป็นเรื่องเล่าเรื่องเล่าเนี่ยเป็นเรื่องเล่าที่เล่าต่อๆกันมานะคะตำนานเป็นเรื่องเล่าที่ต่อๆกันมาบางทีอาจจะใส่ แต่งเติม อรรถรสนะคะเพื่อให้ได้อรรถรสในการในการฟังนะคะอาจจะมีการ แต่งเติมเรื่องราวขึ้นมาใหม่นะคะเพื่อให้ดูน่าเชื่อถือยิ่งขึ้นนะคะเราก็เชื่อ ให้รอให้ประกอบกับหลักฐานชั้นต้นก่อนนะคะถึงจะสามารถที่จะปักใจเชื่อได้นะคะ อันนี้เป็นเรียกว่าเป็นความสำคัญของเรื่องราวของ เวลานะคะเวลาที่กับประวัติศาสตร์นะคะมีความสัมพันธ์กันอย่างไรรวมถึงการนับช่วงเวลานะคะ สำหรับวันนี้เรื่องของเวลากับประวัติศาสตร์ก็จบแล้วนะคะเรามาเจอกันใหม่เรื่องหน้านะคะสวัสดีค่ะ